กู
อิ่มแล้วที่พวกมึง
เป็นไงไอ้เหี้ย กูไปแบบโกชิปอะฮ่า ฮ่า
มีคนลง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 มีคน
มาดิสัตว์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 ควายตัวเดียวไอ้เหี้ยทำเจ๋งนะมึงอะไอ้ควายอ๋อข้างหลังมีไม่ใช่
ลงมันเขียวดิ เขียวพองมันหัว
ตัวเดียวเฮียเลยสัตว์เล
โลกมันโคตรเขียวไอ้เหี้ยโอ้ย
ย เฮ้ยลงแถวกูลงแถวกู
กระดาษกูดอฟ
มันไม่ตาย
ตรงไหนไว้
หลังหินนี้วิ่งไปนู่นแล้ว แล้วปืนกูมันก็กระจอกจังล่ะ วิ่งไปนู่นแล้ว
ตรงรถมั้ง
โอ้โหเข้าหัวกู ไอ้ตรงหน้าเนี้ยไอ้ตรงรถหน้านั้นอะ วิ่งมาหากูแล้ว
มันวิ่งอยู่หลังรถกระบะ ตัวเดียวตัวเดียวเลยตัวเดียวเลย หลังรถกระบะ
อุ้ยเจ็บนะเนี่ย น็อกน็อก อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
เอ้ยก่อนแบกมันแบกกูก่อนไอ้เหี้ย
แป๊บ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 เดี๋ยวกูไป
เดี๋ยวมาชมเดี๋ยวชมเดี๋ยวชม
ไม่ต้องเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปกูเล่นบุ๊กเฉยๆ อยู่ข้างในนั่นแหละอยู่ข้างในนั่นแหละเดี๋ยวเพื่อนมาขับคูเปอร์วนมาเดี๋ยวคานเข้าไปเดี๋ยวคานเข้าไป
ถอดเสื้อเดี๋ยววะ
ผ่านเข้าไปเฮียมึงมานี่
เนี่ยบอกแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยโบ
มาทวงความยุติธรรมให้เพื่อนมาแล้ว
ไป your friend
ต้นไม้ต้นไม้ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
ว้าวไม่มีสโคปว้าว ว้าวเพื่อน เอ้ย อยู่ไหนไอ้
มาดิ มาดิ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 
นี่ไงยิงแม่งเลย
เอาน้อย
ประมาณนี้ประมาณนี้
เงิน ไม่มียาไม่มียาไม่มียาขอยาหน่อยพี่ขอยาหน่อย
กูก็ไม่มียาจัดมันนึก
อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยหลังมาหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
ต้นไม้
มาหลังมาหลังมา
ไอ้เหี้ยหลังมาไอ้สัสสองตี้สองตี้
ว้า
ไอ้เหี้ยหลังมาหลังมา ไอ้ยังมายืนแถวนี้ไอ้ยังมายืนแถวนี้หลังมาหลังมา
ไอ้ข้างหน้าตายข้างหน้าตาย
เร็ว
กระสุนกูหมดกระสุนกูหมดขอคุณได้
เอวเอวเอว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
มันตีมันมีตีเอาไว้ดอกมันมีตีเอาไว้ดอกมาตีเอาไว้ดอกมา
ต้องเล่นต้องเล่นหนึ่งคนต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้ว
ขอยาหน่อย
ตัวกูมียาเดี๋ยวกูแบ่งให้ตัวกูมี
ไอ้ยาไป กูทิ้งให้ หมดเลยกูทิ้งให้หมดเลย
ไฟขึ้นมาเอามาปาไฟติดต้นไม้เหี้ยขวากากควายโง่
เยี่ยลูกซองสองกระบอกไอ้สัส
จะเข้าบ้านก็เข้าเดี๋ยวสมองปิดให้ทั้งนั้นอะไปเลย
เข้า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 ไม่มีก่อนเล่นไม่มีก่อนเล่น
สัตว์ได้ยิงติด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูไม่มีตัวเขียวกูไม่มีตัวเขียว
บ้านนู้นมีไอ้บ้านนู้นมีบ้านนู้นมีบ้านปิงน้ำเงินกู
กูไม่มี
บ้านตีเอาเงินโอเคโอเค
มี มันมีสองชุดมี
มีตัวหรือกระสุนไอ้เหี้ย
เข้าเ
สอง องชุด
ก็สามกูแตกไอ้เหี้ยยิงก็สามกูแตก
ไอ้เหี้ยยิงเยอะ ก็สามเตก เอ้ยแว่นสวยว่ะยืมแว่นหน่อยดิ
มึงเรียกอะไรเรียกอะไรกับคุณเขียวกู
เฮ้ยไม่เชื่อ อ๋อไอ้ก้าวโดดไปสัตว์ไอ้นู่นมันยิงมา
กู โอ้โหไอ้เหี้ยก่อสามแตกสัตว์เสียเลย
กูไม่มียาน้ำกูมี first aid
เอาเอาไป
เอาไปยากระปุกไปยากระปุกไป
เออขอ
เฮ้ย
ยา
ด้วยขอด้วย
ความเหี้ย
น้ำเหรอ
เอาคว้าไอ้เหี้ย
ไอ้ก้าว
แล้วรถมันเอียงเหี้ยอะไรเนี่ยแป๊บนึงกูกู้ได้กูกู้ได้กูยื่นมือออกมานอกรถผลักมา
ถ้ามึงจะเล่น
คน
ข้างหน้าต้องกินยาน้ำอ่ะ
เป็นกู แต่มีเสียงแต่มีเสียงปืนนะข้างหน้า
ยาเต็มเลยแล้วกันยาน้ำอ่ะ เฮ้ยมีคนเก็บมีคนเก็บไอ้เหี้ย
คนเก็บยัง
เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า
เอาเลยเข้าเลย
เบี่ยงนิดนึงเบี่ยงนิดนึงเบี่ยงนิดนึงเบี่ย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 ง
โอ้มีวันนู้นอีกตัวนึงคุย
ว้า
ชุบชุบชุบ
ไอ้กูบอกตรงนี้พี่
ชุบ ชุบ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 ก่อน
ใครมีสโมกไหมใครมีสโมกไหมมีสโมกไหม
กูไม่มีกูไม่มีกูไม่มี ไปขโมยไปไป
กู
อิ่มแล้วที่พวกมึง
เป็นไงไอ้เหี้ย แม่งกูมีกระสุนอยู่40 นัดแต่เมื่อกี้
กูมีอยู่100เดียวอ่ะ
แล้วพอกูลงรถไปปึ๊บไอ้เหี้ยแม่งยิงเข้าหัวกูเลยสัส
กูลงรถไปกูน็อกเลย
กูนี่ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรกันเลย
ตีหนึ่งตี
มี
เฮ้ยตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง
อีก
เฮ้ยลงไป
ตีนึงน่าจะลงตรงนี้น่าจะลงตรงนี้เออลงแล้ว
ลงข้างหลังลงหลังหมดเลยมันเบี่ยงไปหลังเบี่ยงไปหลังหมดเลย
ไปลองชนบทไปลองชนบทไปลองชนบท
งั้น
ลง
วันแอบ
กูเข้า
ชนบทหมดเลยลงชนบทหมดเลย
ไอ้พวกบ้านนอกคอกนานะ
มึงจะไปแย่งโกดังกูอีกแล้วเหรอ เมื่อกี้มึงก็เอาโกดังกูนะ
ไอ้เหี้ย
ตลอดไป
ไม่มีมูไม่มีมู
หมันไส้เอาขี่ชาร์จไม่เลยดีไหม ใครปาระเบิดวะ
น็อก
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เจ้านี่ปักปักปักนอกโป
ช้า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 
โอ้ย
แล้วเหรียญอยู่กับเราใช่ไหมเหรียญมันนะ
สอง ตี22ตี22หมดแล้วทิ้งไปเถอะ
เหรียญอยู่ไกลไอ
ไอ้22 มันหมดแล้วแล้วยิงตี้อะไรก่อนตี้
แต่เดี๋ยวกู
เรายิงตี้ 18 ก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บนเขาบนเขาบน
อ๋อ
ตี 18มาแล้ว
เขา
น็อกหนึ่ง
เออ
น็อกอีกหนึ่ง
ใครช่วยกูได้บ้าง
อ๋อ
มันอยู่เนินสูงเนินต่ำกูเดี๋ยวกูอ้อมข้างไป
อยู่ปิงเหลืองกับปิงฟ้าเลย
ไอ้เหี้ยแม่งมาจากไหนก็รู้ไม่ต้องปาสโมก
ฟ้าไปแล้วกันละ
แม่ง เหี้ยแม่งมาจากไหนก็ไม่รู้
ก้าวเห็นปะ
เห็น
แมปก็มืดมืด
ตัวมันก็มืดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
นี่ไงตีมาแล้วตี18
พวกเขาเราขึ้นไปเช็คเนินนะเฮ้ยนู่นนู่นนู่นนี่ เนินนะนี่
เอ้าทำไมมันไม่ชุบวะ
เนินนี้เนินนี้เนินนี้
เหลือน่าจะเหลือตัวเดียวน่าจะเหลือตัวเดียวตามอยู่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 
ตัวเดียวหน้ากูนะ ไปไหนวะ
เอ้า
เอา
อ้าวแบบมืดหาย
สวัสดีครับพี่แจ็ค
หายตัว
เอ้า
ไอโอมึงโม้แหละ รอบแล้วนะ
โอ้โหนอนอยู่นี่
<chuckles>
ไอ้สัตว์ โอ้โห
พอแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพี่แจ็คไอ้เหี้ย
แบบมันมืดด้วย แบบมันมืดด้วย
โดนผีหลอก
พี่แจ็คครับสวัสดีครับ เดี๋ยวโดนผี
บอกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยกูโดนผี
แบบมัน แบบมันมืดว่ะ
ไอ้เหี้ยแบบนี้ไม่ของจริงว่ะแบบนี้ไม่ของจริงกูเริ่มชอบแบบนี้แล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยพี่แจ็ค
กูบอกแล้วไอ้เหี้ย
กูเคยเบื่อแบบนี้กูเริ่มชอบแล้วว่ะ
พี่แจ็คครับสวัสดีครับ
วิ่งหาตั้งนานไม่เจอแล้วไม่ชุบเลยนะไม่หนีไปนอน
เป็นไง แบบมันมืดนิดหน่อยเลย
ไม่ตัวนี้เพิ่งวิ่งมาตัวนี้เพิ่งวิ่งมา
ไม่แบบตี18ไม่ใช่เหรอ
ก้าวขอยืมที่ซ่อมหน่อย
ไม่ก็ตัวที่สามวิ่งเพิ่งมามันมีตัวสองตัวแรกอะกูยิงน็อกไปตัวนึง
อะไรนะอะไรนะ
ที่ซ่อม
มึงเห็นกันแล้วกูเลยไม่ได้ทัก
นั่นไงวิ่งอยู่นะ
น่าจะต้องส่งข้อมูลเรื่อยๆแล้วถ้าเล่นอย่างเงี้ย เอ้ยไอ้อย่าชะโงกนะกูเล่นลูกเดี๋ยวกูชะโงกเอง
อือฮึอือฮึ
เอ้ย เออใช่ใช่มึงต้องไม่ชะโงกเพราะเดี๋ยวกูกับไอ้นิวชะโงก
จะไปปิงเหลืองเหรอ
หึ
ฮะ
อ๋อมาไปแล้วพี่
โอ้โห
โอ้โหบนเขาสองบนเขาสามตี้บนเขาสามตี้
Why you so
คนคนอื่นเลือดเต็มไอ้ก้าวเลือดแดง
<laughs>
แม่งยิงกูคนเดียวทั้งคันเลย
ที่ผ่านละ
เฮ้ยกี่ตี้เดี๋ยว
เฮ้ยแล้วเอาแล้วทำไมมันมีมันรถเต็มอีกคันนึงอะ
มันขี่ตามมันขี่ตามมันขี่ตาม
รถจะพังแล้วรถจะพังแล้ว เอา เอาแล้วพี่ไปยิงรถก่อนนะพี่
หลังต้นไม้หลังต้นไม้อ่ะ
โอ้โห
เอาพี่ไปยิงรถก่อนพี่
ระวังนะกูบันไซมี AC4 ไหม
ใช้วิชาอ่านเกมก่อน
หยอกหยอก
มาลงกับเพื่อนนี่นี่
เราไปเรือได้ไหมไปเรือ
เรือมันอยู่ในวงเหรอ
อยู่ในวงเรืออยู่ในวง
ตอนนี้ยากตอนนี้ยากแป๊บนึงตอนนี้ยากมาก
ข้างหน้าในดักเนี่ยข้างหน้ามันดัก9 วิไปเถอะไป
ข้างหน้ามันดักข้างหน้ามันดัก
ต้องทำแล้วต้องไปยังไงก็ต้องไปยังไงก็ต้องไป
ทำรอบทำรอบทำรอบ กี่เลย
ไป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 ถึงน้ำอยู่เชี่ยไปเลยเดี๋ยววะเร็วนิ้วนิ้วนิ้ว
ไอ้นิ้วนี่
นิว
นิ้ววะ
ด่วน
ทำรอบทำรอบ
กูซิ่งเลยนะกูซิ่งแล้วนะกูไม่อะไรนะ
ขวามันออกนะขวามันออกนะขวามันออกไปแล้วนะ ขวาออกไปขวาขวาออกไปขวา
กำลังหมุน
เฮ้ย
ต้องเล่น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 
กูจอดตรงนี้นะกูจอดฝั่งนี้นะ
ต่อเลยต่อเลย
โอ้ยรถไหลชนกูไอ้เหี้ย
หมวกแตกหมวกแตก
เกือบล็อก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 
ไอ้เหี้ยกูสาดได้ฟรีไอ้สัตว์รถไหลชนกูไอ้ควาย
ชุบเลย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 
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวช่วยไหมช่วยไหมช่วยไหม
กูไปชุบเร็วกูไปชุบเร็ว
ทิ้งมาดิทิ้งมาดิ
นอกน้องหนึ่งข้างนอกน้องหนึ่งเหลืองเนาะ
ไอ้เหี้ยแม่งเมื่อกี้ไอ้โคตรเท่กูเลงแล้วรถไหลชนกู ห่วย แป๊บนะ
เหี้ยแม่งยันนั่นนึงนะ
ลองระเบิดดิ
เฮ้ย AW ขอได้ปะขอได้ปะขอพระเอกได้ปะ
เอาเลยเอาเลย
อะไรอยากเล่นก็เล่นเลย
สองเหลือสองตัว
เอาใช้ระเบิดข้างหน้าตรงปิงเหลืองตรงปิงเหลืองตรงปิงเหลือง
อ๋อไอสัตว์กูจะเล่นกูเสือกลืมไม่ได้หยิบปืนหยิบอะไรกระสุน
เดี๋ยวก่อนที่มึงจะไม่ได้ยิงแล้วก็
เออหยิบไปแล้วไอ้เหี้ยใจเย็น แล้ว scope 8กูทิ้งไว้ไหนเนี่ย เอาหายไปแล้วช่างแม่งไอ้เหี้ย
เอาดีวงโล่งเอาดีเอาดีเอาดี
มันอยู่ตรงไหนนะ
ไม่รู้
ปิงเหลือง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 
มีซีโฟป่ะมีซีโฟป่ะ
ไม่มี น็อก
ไปไป
ปอบสโมกที่จะ
ไปด้วยไอ้เหี้ยไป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 
หนีไปหนีไปพวกมึงหนีไปเราไป
ไปเลยไปเลยอยู่
ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
มาแล้ว
เดี๋ยวดูไป
ลูก
ไหนดูพระเอกดิ
จอดเลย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 
เอาอีกตัวหนึ่งอ่ะ
สวย
ไป
แบบที่นี่แม่งมัน
<laughs> วันนี้แม่งมันจริง
โอ้โห มันจัด
ไอ้เหี้ยวันนี้มีสองไฮไลท์อะไฮไลท์ยัดโหดสองคนกับเออะไรเอ็ม24คู่อะ
เออโคตรแม่นนะ